โอ้แม่งเอ้ยทางโคตรร้อนเลย แต่มันก็ต้องไปครับผม เอ้ย นี่ โอ้ข่าวด่วนครับผมก็คือ ตอนนี้ก็ได้ข่าวว่าไอ้ตาตุ๊บนะครับผมแล้วก็ ยายเอ่อแล้วก็แฟนของตาตุ๊บครับผมป่วย ไม่มีใครมาดูแลเลยครับผมโทรศัพท์ก็พังครับผมผมก็เลย ซื้อโทรศัพท์มาให้ครับผม แล้วไม่รู้ตอนนี้เป็นไงบ้างแต่รู้แต่ว่าตอนนี้โอ้ผมจะโอ้โห เชี่ยเชี่ยโอ้ เดี๋ยวแล้วกู โอ้ทางโคตรลำบาก เฮ้ย เชี่ย เฮ้ย เสียงโทรศัพท์ดังว่ะ เฮ้ยเมื่อกี้ทุกคนเสียงโทรศัพท์แกดังเองเหรอ เฮ้ย มันโทรเข้ามาหรือเปล่าวะ เฮ้ยไม่หูฝาด เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย ไม่กดไฟอะไรเงี้ยเนี่ย เฮ้ยแกเปิดไฟอยู่ว่ะเฮ้ยแก เฮ้ย ไอ้ ครับ อุ้ย ผมเองครับ ผมเอง ผมเอง โอมโอมโอม อุ้ย ไหนใครไม่สบาย รีบมาก็ได้ซื้อได้แค่นี้ครับเอานมมาให้ด้วย
โอ้มาหมดหมด
ผมเพิ่งมาจากทำงานนะครับ
โอ้มาจากเห็นงาน
ครับนายนายลุกแล้วอุ้ยลุกแล้ว
ลูกขึ้นละ
อู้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 
ป่วย
ฮะ
ป่วย
แล้วใครตัดผมให้เนี่ย
นี่นะ แม่นายโอม
อ๋อแม่ผมมาตัดให้
เออ
อ๋อแม่ผมมาดูด้วยอยู่
เออ
สวัสดีครับ
มาไอ้แล้วมาตัดให้เออหมูเออหมูอ่ะ
โอ้ โอ้แม่ผม นี่นี่ ผมด่วนมาเลยนี่ นี่ มาคนเดียวเลยเก่งไหม
เออคนเดียวจริงจนว่าหลากู
เออถือว่าคนใครทำไมมาคนเดียวนะเก่งเลยไม่มีใครกล้ามาเลยนะ
เออ เออคนบางคนบ่มากล้ามาเนี่ย
ดึกกันนี่เนาะ อืมไม่กลัวอะไรมาดูคนเฒ่าคนแก่นะ
อืม อืม
เอา ลุกทำไมนะ
บอกคนเฒ่าคนแก่ ที่เกี่ยวมัน
มากิน นะโทรศัพท์นี่
ป่วยแห้ง
ผมก็เอาเป็นปุ่มซื้อปุ่มกดมาให้แหละ
เออ
นั่นละเครื่องไงล่ะ
อืม นี่บอก
อืม พันกว่าบาท อ่ะนี่ พอได้ชงได้ใช้ไปก่อน อ่าเปิดเครื่อง
อืม
แบตหมดก็ชาร์จแบตเอาเด้อครับเนี่ยตอนนี้ เสียบสายชาร์จไปไหมล่ะตุ๊บ อืม นี่
อืม
ยังหนาวหรือเปล่าเนี่ย
เออปิดปิดพัดลม้
โอ อ่ะงั้นเดี๋ยวผมเริ่มจะตกแหละผมก็มาเอาเดี๋ยวผมพรุ่งนี้มาเข้ามาอีกรอบโทรแต่ว่าเบอร์นั้นเบอร์ผมนะโทรโทรได้เลย
เออ เออ
กดโทรเป็นเนาะ
โทรเป็นบ่ของ
บอกมันรุ่นใหม่โทรไม่เป็น
เดี๋ยวลอง
รุ่นใหม่โทรไม่ค่อยเป็นเขาว่า
เดี๋ยวผมบอก เนี่ยเรากดปุ่มนี้ค้างไว้
เออ
เนี่ย
กดให้เขาดู
เนี่ย นี่
เออ
ครับนี่เบอร์ผมเลย แรกเลย นี่กดบล็อกเนี่ย นี่กดได้เล็กติ๊กนี่ กดโทรด้วยนี่นี่แหละเบอร์ผมขั้นแรกเลยนะ
กดมือ มันจังสิเป็น
นั่นนะครับ กดนี้ออกก่อนกดออกก่อนนะกดโทรใหม่สีเขียว ครับนั่นแหละเบอร์ผมเลยเนี่ยเนี่ยเบอร์ผมเลย
อืม
ไม่เห็นดังเลย
ยังไม่โทรเลยครับต้องกดโทรก่อนกดสีเขียว
ไหนกดไหน
กดนี้ครับโทร
เออ
อืม ครับ
เออให้นายอุ้ม
นั่นแหละ
โอ้มันก็ใช่เบอร์เก่านั่น
บอก
ใช่ครับเหมือนเดิม
แบบเก่าเลย
อ้าวเดี๋ยวไงพรุ่งนี้โทรหาผมเราทำอะไรกินไหมล่ะ
อืมเออไอ้นายอุ้มมาอีกมืออื่นเห็น
อืมทำอะไรกินดี
จักแล้วแล้วแต่ซื้อมา
ไม่มี อืม
ถ้ากินสำเร็จรูปดีกว่าเนาะ
เออ
อืมไม่ต้องทำแล้วแต่ก่อนเรายังพอทำข้าวกินกันนะ
เออ ตำน้ำพริกน้ำอะไรก็กินได้
อืมขอแค่ว่า
เออน้ำปลาร้าใส่นิดหน่อยก็กินได้
อืมไข่แล้วทอดไข่ได้เหมือนเดิมไหมเนี่ย
อืม ทอดไข่ดาว
ได้ ได้ไหมไฟมีไฟไหมไข่เรือไหม
ไม่เคย เบื่อกินหลายก็เบื่อ
ขายไม่มี
เอาไม่มีเดี๋ยวผมเอามาให้ก็ได้
ไม่มีหรอก เอาบ่
เอา
เอาแล้วข้าวมีงั้นหุงข้าวรอเด้อ
เอา เออ
สักไอ้
มีเขามีบ่
เขานี่เลย
หุงไอ้โรด เดี๋ยวผมมานะพวกนี้
เออ เออ
ตรงนี้จะมาเดี๋ยวไปชาร์จแบตมาให้ด้วยนะครับผม ไปเดี๋ยวให้ยานอนแล้วดึกแล้วดึกแล้ว
ไม่เอาเครื่องใหม่ไปใส่นี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเครื่องไหนผมไปซ่อมไปชาร์จให้แล้วก็ย้ายข้อมูลให้อีกที
ไม่ไม่ได้เอาเครื่องใหม่ใส่ฟิล์มให้นี่
ใส่ซิม ใช่ไหมซิมหรือฟิล์มซิม
เออเอามาใส่นี่นะ
ใส่แล้วครับใส่แล้วโทรได้เลยใส่แล้วใส่แล้ว
ใส่เลย
ไม่อันอันเบอร์ของคนอื่น
อ๋อมันต้องไปชาร์จก่อนนะผมไปทำให้ครับ
เออต้องไปซักก่อน
ครับ เดี๋ยวทำให้มันติดตอนนี้ไม่ติดมันชาร์จไม่เข้าเดี๋ยวซ่อมให้ผมซ่อมได้
อืม
ฝนตกครับเมื่อคืน ผมล้มตรงนี้นี่แหละถ้าจำไม่ผิดอ่ะ เฮ้ยนี่มันควายของน้ำเลยพีพัดหรือเปล่าวะเนี่ย ชัวร์เลย เฮ้ยโอ้โห โอ้ยเขามาทำอ่าฟาร์มควายทางนี้ครับผม เออ โอ้ควายหลายเนี่ยครับ ขายไหมครับขายไหม
ขาย
นี่
น่ะ
อย่างนี้ขายตัวกี่บาท
ตัวละหมื่นห้าหมื่นหกก็มี
โอ้ เอาเอาสมมติผมซื้อเอาไปทำอะไรไปเลี้ยงให้สวยงามใช่ไหม
แล้วแต่เองจะจะชอบสวยงามเลยเนาะ
มันสวยป่ะอย่างนี้ผมว่า
สวยเย้
มันเราเราหอมมันได้ไหมหอมกอดมันได้ไหม
ได้เรามันเชื่องแล้วเราก็จับมันได้ไปไป
แล้วเราเอามันไปตรงไหนเนี่ยเอาเอามันไปตรงไหนเนี่ย
นี่แถวนี้แหละ
ไม่แล้วแล้วถ้าผมจะไปดูไปซื้อซื้อ
แถวนี้แหละ
อืม
ไปไหนยายก็มาอยู่แถวๆนี้แหละ
อ๋อครับครับผมแวะไปข้างในเอาของไปฝากคนแก่มีคนแก่ทั้งนั้น
คนไหนคนไหนคนแก่
คน ชื่อตาตุ๊บอะไรเนี่ย
อ๋อแต่ตบนู่นนู่นอยู่กับเมียตรงนั้นแหละเมียแกหลงลืมลืมไปเดินวนไปวนมาอยู่นั่นแหละ
อ๋อครับครับโอเคครับว่างๆเดี๋ยวผมไปดูควายเด้อครับ
จ้ะ เออ
โอ้ เมียแกป่วยหนักครับผมคือตอนนี้ แบบว่าหลงหลงลืมลืมเดี๋ยวนอนอยู่ก็ลุกขึ้นคุยไปมาเปลี่ยนงงแบบคุยไม่รู้เรื่องครับ อ่าเอามาให้แล้วครับ นี่ซื้อของให้กินแล้วไงมามาเร็วไหม อ่ะนี่ ครับ
เอามาให้เลี้ยงนี่
นี่
เออเออเป็นหมู
กินหมูไปเลย เพราะว่าผมทำมาขายไง
เอาไปเอาเอาไม่ได้
อ่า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  นี่ไป นี่
ใส่ยังมาให้หน่อย
นี่ไก่ครับมีไก่แล้วก็ มีหมูมาให้ด้วยนี่ลูกหมู จะได้เลี้ยงหมูแล้วกินเนื้อหมู
ฮะ
นี่
โอ้ดีจังเนาะ
ครับ
อุ้ยตะเปาะอยู่นี่ อุ้ยตะเปาะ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 
เอา อืมเอา เอา
อืม
สบายสบายไป
เออสบายไปเลย
ก็พามัน
อุ้ยตะเปาะเลยวะ
พาไปเก็บเห็ดแล้วก็ ให้มันกินเห็ดก็ได้ครับ
กินเห็ดได้นี่
ครับกินพวกเห็ดแต่ว่าต้องต้มให้มันสุกๆเด้อ
อืม
หมายถึงต้มหมานี่ไหม
บ่บ่ต้มมา ต้มเห็ด
ต้มเห็ดเอออ่าให้มันเดินได้ให้มันเดินได้ลองดูครับ
เออให้มันอร่อยอร่อย
เออโอ้
นี่กิน
โอ้
เออ
เฮ้ยมันร้อนหรือเปล่านะ <laughs> ร้อนหรือเปล่า
อร่อยบ่เป็นหยัง กินได้
ไม่ผมทำไอ้ฟาร์มหมา
เออ
ขายอย่างงี้
นี่
อืม
หุ้ย
เอามาขาย
เนี่ย นี่แหละที่ผมขายหมาได้ก็มาซื้อของให้ตาแล้วซื้อยาซื้ออะไรให้ตานี่แหละเนี่ยเห็นไหม
นี่นี่
ที่ผมเอามาของ
เออ กินได้เว้ยกินเก่งเว้ย
อืม อืมตอนนี้ก็มีแค่นี้แหละต่อต่อไป
อุ้ย พอแล้วให้มันกินเท่านี้ก่อน
ผมก็จะเริ่มทำพวกอะไรขายแหละเพราะขายถ้าผมขายได้ เดี๋ยวผมเอาเงินมาซื้อของให้ดีกว่าไม่ต้องเอาไปขายของหรอก
เออ
ขายไม่ได้แล้วป่วยแล้ว
ใช่ใช่เดี๋ยวผมขายเองนะผมขายเอง
เออขายบ่ได้หรอกน้ำมันนี่ขายยาก
ผม เอ้ยโอ้โหมันกินเยอะขนาดนี้แหละ
อืม
ทำทำของขายกับอาสาเมียนน่ะแล้ว
อันนี้อันนี้กินจับไว้ มันสิไปนี้
อู้กินหลายแท้เออเออเออ
เออกินใหม่นึงเลยแล้ว
เอ้ย ให้หลายแท้ไว้ให้ตัวเองบ้าง
โอ้พอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
น่าเก็บไว้ให้มันกินทีหลัง
เออเออมันไปเก็บกินมือแล้วเออเออ
พอแล้วพอแล้ว
เออเออเออ
มีให้กินให้กินเลยกินเอากินเอาแต่เนาะเอากินอิ่มเลยแล้วใหม่หนึ่งเมยมันเลยเลย
เออ อืมอืม
กูกินเก่งเว้ย
คนคนเขาขอไปหม้อก๋วยเตี๋ยวนี่ให้เขาไปเลยนะ
อืมใจดีอีก
เขาเขา
ไอ้ใจดีให้เขาไปเขาขอก็ให้เขา
แก้วไปโรงพยาบาล
ทำไมไม่ให้เขาซื้อล่ะได้เอาเงินให้ตัวเองใช้
เฉย อืม
เขาขอเขาเคยพายายนี่ไปหาหมอประจำ
เขาขอเฉยๆ
อ๋อครับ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 
เพราะว่าเขาจงอีแก้วตลอด
อืม
เดี๋ยวถึงเวลาเขาก็พาไปหาหมอประจำ
โอเคโอเค
เออก็เลยให้เขาไป
นี่เรียบร้อยนี่
ใส่ฟิล์ม
นี่เครื่องใหม่ นี่ซื้อให้ใหม่
ใส่ไม้แล้ว
ใส่ฟิล์มแล้ว
อันนี้ก็มีสองคนละเครื่องไปเลยไป
ฮะ
พกคนละเครื่องไปเลย
คนละเครื่องไปเลย
ใช่
ไม่เป็นโรคใหญ่
เออ บ่เป็น
เออเออ
ทางนี้บ่เป็น
อ๋อ
เก็บไว้
เอออันนี้คนไฮเทคไงคนไฮเทคอันนี้คนยังเป็นแบบ
เออ อืม
low tech อยู่
เออ เออ
ไม่ต้องใช้หรอก เนาะ
เออไม่ต้อง
ลบลบตาตบออกนี่ลบตาตบออกให้หน่อย
ลบรูปตัวเองออกอ่ะ
ฮะ
เอาออกทำไม
ออกไปแล้ว
เอา
เขาไม่ใส่
เอาไม่ชอบรูปตัวเองอ่ะ เอาแล้วไม่เอาไปเลย
เอาไปเลย
ไหน
เอางี้แหละเขาจะรู้ว่าเวลาตกหายเขาจะรู้เป็นของใคร
เออเขาจะรู้ว่าเป็นของผู้ใด
อืม
มันจะได้ไปใส่ไปบ่ไร
เออ
ลองโทรโทรโทร
ลองโทรหายายงามดิ
ใครนะ
ชื่อยายงาม
ยายอะไรนะ
ยังไง
ยายงาไอ้ร้านธรรัตน์น่ะโทร โทรติดไหมตัวนี้ทุก
มันก็ติดหมดเลย
ตีเอาเอาซี่มาใส่มันติดแล้วเนาะ
เออ
ยายอะไร
ยายงายายงา
นี่
ไม่ติดเนาะ
มีมีอยู่
ไม่มีนี่
หองออางาเนี่ย
เอองา
เออยังไง
มีแล้วเนาะ
นี่ไงโทรดูไหม
มี
โทรลง
อ่าลองโทรเขาเป็นใคร
เป็นยายงา
เอ๊นี่แหละมองร้านทารารัตไปเอาของมากินนี่แหละ
ไม่ติดไหมเดี๋ยวผมเปิด อ๋อ
ของเขาให้น่ะ
เขาว่าโทรให้เขาเขาโทรมาไม่ติดวันนั้น
นี่ผมขายสติกเกอร์เดี๋ยวค่อยได้มาซื้อโทรศัพท์ให้ดิ
นี่
เออรถผมก็มันหายเลยไม่ได้ไปทำซื้อขายรถเลย
เอาเอาเก็บไว้
เก็บไว้เลยเป็นตัวสำรองไป
เออตัวสำรองมัน
ก็ติดเหมือนกันนี่
ติด
ติดครับไม่เป็นไร
ติดหมด
ไหนว่ามันเสียมฉันไม่ติด
เก็บไว้เก็บไว้สำรองไปไหนโทรยังตีดังไหน
ไอ้นาย เออ
ไหน
อ้าวฮัลโหลครับ อ๋อไม่ผมลองกดโทรให้แกดูเฉย นี่ครับแป๊บนึงนะ
เครื่องใหม่วะสิ
เครื่องใหม่เครื่องใหม่
เออบอกแล้ว
เนี่ยเอาเราคุยแกดูเอาครับ
อันนี้ลองดูอย่ากลัวไม่ติด
อู้โอ้ดัง
ติดแล้วแล้วว่าติดแล้ว
แล้วขอบคุณหลายๆ
โอ้ดังแรงแท้
เออ
อื้อดังแรงแท้
เออดังแรงเนาะเออดังแรงจัง
อุ้ย
ร้านไทยก็มีหมดนี่อยู่นี่
มีหมดแล้วครับเรียบร้อย
มีหมด
ดีใจไหมผมทำให้ดีแล้ว
เออ
ขอบคุณหลาย
อ๋อไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณให้หลาย
ๆแต่ไม่
โอ้ยเก่งเว้ยลูกชายกูนี่เก่งนี่เออ
คน นี่ คุณเรียวนะ
เออโอ้
แต่เรื่องยายแก้วนี้จะหายไหมประสาทนี่
ก็เดี๋ยวลองโทรหาหมอมีเบอร์ไหมล่ะครับ
ไม่
ไม่มีเบอร์หรอ
ไม่มีมีแต่
มีแต่
มีแต่บัตรประชาชนมันเหรอ
เออเลิกประสาทมันน่ะ
อืมก็ทำไงล่ะ
ไม่รู้นี่
ต้องต้องเอาบัตรไปยื่นขอเหรอ อืม
ยื่นที่ไหนก็ เอาไม่แล้ววะเนาะ
โรงพยาบาลเหรอ ใช่
ลองดูดูว่าลูกลองดูมันจะหายไหม เมื่อกี้ไปทนอย่างเขาอย่าง
บอกไปเปิดโลกไก่เขา
เออไปเปิดโลกไก่เขา เออ
อ๋อเขาก็อยากเห็นไก่ละมั้ง
เออ
อืม
<laughs> ประธานร้อน
เออประสาทมันเป็นไปทั่วแหละ
ใช่คนเราก็มีบ้างคนเกิดมาใหม่ๆยังเป็นยังมีเลย
เออยังเป็นเนาะ
นี่
คนเกิดอันนี้เขาก็แก่แล้วก็ไม่เป็นไรหรอก
เออ
เด็กน้อยเกิดมาใหม่อายุสัก สี่ห้าหกปีเนี่ยก็เป็นกันก็มีแล้วนะ
นี่
อืม
เด็กน้อยเป็นอะยังน่าเป็นห่วงอันนี้เราแก่แล้วเป็นก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเราเป็นตามวัยไง
เออเป็นดำไม่แก่แล้วเนาะ
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
อืมแม่น
อืมเดี๋ยววันหนึ่งผมก็อาจจะเป็นไปก็ได้
เออแม่น
เออ
เฮ้ยอย่าไปว่าพูดอย่างนั้นไหม
ไม่หมายถึงตอนแก่ไง
เออตอนแก่พูดไปตอนแก่
เราไม่รู้หรอกครับเราไม่รู้หรอกว่าอนาคตเราจะเป็นยังไงเนาะ
เออ
คือคือคือยังขาหักแต่ไม่รู้แต่ก่อนขาดี
เราก็เออใช่เราจะรู้เหรอมันจะเกิดขึ้นเราก็เออ
เออนั่นแหละก็จังสั้นแหละเออยังมึงขาหักมึงหูบ่
เราก็ ไม่ต้องไปอืม
บ่ฮู้เนาะ
อืม
บัดสิขาหักแป๊บเดียว
วันที่วันที่ขาหักไม่น่าออกไปเนาะ
เออบ่หู
อืมถ้ารู้ว่าจะขาหักจะออกไปไหมล่ะ
เออ
ไม่ออก
อืมนั่นแหละเขาไม่รู้ก็เท่ากับว่า
นั่น มันเป็นเอง
เราก็ไม่ต้องไป มันเกิดขึ้นไปแล้วเราก็ไม่ต้อง
เออ
คิดอะไรเยอะแยะมากมายก็มันเกิดไปแล้ว
มีมีเงินธนาคารจักหน่อยไหมพอพึ่งตัวเจ้าของได้เขามีคนใส่ให้ไหม
อืมผมไม่อยากให้เขาโอนเงินมาบัญชีผมหรอกแต่มันก็มีคนมาโอนมานิดๆหน่อยๆแหละแต่ว่าผมก็มาซื้อของ
ของตาตุ๊บนะ
เออ
มันก็มีโอนมาแหละที่ผมเอามาให้รอบแรก
เออ
ใช่ไหมที่เอามาให้
มันไม่มี
เออ
อืมแต่ผมไม่ค่อยอยากแต่ถ้าใครเขาอยากโอนให้ก็แล้วแต่เขายังไงผมก็เอามาให้อยู่ดีผมก็ซื้อของอะไรให้
อืม เออเออ
ครับ
ที่
แม่นอืม
ที่ผมเอามาให้ยายก็
เออ
บางทีก็เป็นเงินส่วนตัวผมแหละ
เออแม่น
อืมแต่ถ้าใครเขาอยากให้ก็แล้วแต่เขาให้ตามศรัทธาไม่ต้องคิดเลยเนาะ
เออบ่ต้องคิดนะ
ไม่ต้องคิดอะไรเนาะ
ไม่ต้องคิดเลยอืมให้ไม่ให้
เขาให้ก็เอาเขาไม่ให้ก็แล้วไป
ก็ก็แล้วไป
เออ
ผมมีผมก็เอามาให้ผมว่างผมก็มาหาไม่ว่างก็ไม่ได้มาเพราะว่า
เออ เออแม่น
ใช่ไหม
อืมกับมันลูกหลานก็ให้ยายซื้อกินไป
อืม แค่ ได้ไม่มีปัญหาเลย
เออคิดแค่นั้นไม่ต้องคิดมาก
แค่นั้นเองแค่แค่ใช่ละไหนแล้ว
เราเคยอยู่ด้วยกันกินด้วยกันเนาะ
อ่าอ่าไหนไก่อยู่ไหนเลย
ใกล้
อืมกินเอาไว้กินได้เอาไว้กินเลย อืม
เออ
ไปเดี๋ยวไงผมจะไปละไปดูร้านต่อ
เออเออไปแล้วลูก
อืมพอดีรถผมหายด้วย
อืม
ประสานได้อย่าง
ยัง
รู้ข่าวไหม
เอออย่าลืมแต่ยายมาหายาย
ยังไม่รู้
ฮะ
อยู่บ่อยๆ
ยังไม่เจอถ้าผมขี่รถผมเจอผมมาหาเลยแหละ
เออนั่นแหละ
รถผมไม่มีเลยเดี๋ยวผมได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์อะไรมาเงี้ย
เออยังไงก็คิดเห็นลูกเหมือนเก่าแหละเออไปทำไงหรอก
ครับผม อืม
ก็
ด้วย
ได้แจ้งไหม
อืมแจ้งไปแล้วครับแต่ว่า
เออ
ยังไม่เจอ
เออ
นี่ผมเหนื่อยหมดไปหลายรถ
อืม
คันเป็นหลายแสนหาย
เออน่ะ
ว่าน่าน่าเสียใจกว่าไหมล่ะ
อืม
นั่นแหละ
แทนที่ได้รถมาไว้ขี่ให้หาแบบ
อืม
ตาไปโรงพยาบาลอย่างเงี้ย
เออ
ไม่มีเลยขี่รถไปเอารถไปซื้อรถ มาขายก็ยังไม่ได้
แม่
อืมเท่ากับไม่ได้ทำธุรกิจไม่ได้ขายไม่ได้ขายอะไร
เออ
ก็มันก็ไม่เท่ากับไม่มีรายได้
เออ
อืมแม่น
ก็ได้แค่นั่งอยู่ร้านหาจังหวะขี่รถมาเมื่อคืนมาวันเมื่อคืนมาเกือบรถล้ม
เออ
ที่ว่าขี่มาเออ
ระวังนะลูกนะ
มันทางงั้นด้วยนะวื้อเนี่ย
เออยาย
เกือบรถล้มเกลือดีไม่แบบถ้าล้มคงโอ้โหเจ็บ
ก็ก็ไม่ไม่น่ามากลางคืนเลยเนาะ
อืมก็
เออไม่น่ามาหรอกลูกกลางคืน
ก็ เวลานัดไว้ไงก็เหมือนเรานัดคนแก่ว่าเดี๋ยวเข้ามาก็ต้องมาแหละ
เออ
เรานัดไว้แล้วไงก็ต้องมาใช่ไหมล่ะบอกว่าเดี๋ยวมาตอนนี้
เออ
บอกว่าผมจะมาเนี่ยครับวันนี้คือผมมาใช่ไหม
เออ
นี่ก็มา
นั่นแหละแม่ไม่อยากให้มาดอกลูกกลางคืน
อ๋อเอาเป็นว่ารอบหน้าเดี๋ยว
เออ
ไม่ต้องมาคืนแล้วกันเนาะ
เออ
เออมันอันตรายเดี๋ยวมันมืดไม่มีไฟเนี่ย
เออมืดไม่อยากให้มาดอกลูกมากลางวันเออแม่นอยู่แม่ไม่ว่าอะไรดอก
เออ ครับครับ
เป็นห่วง
อืม
สงสาร ก็เหมือนลูกของแม่นั่นแหละ
อ่ะ เออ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 
เออก็เหมือนกันเราอยู่ด้วยกัน
แต่ว่ามีเงินคนแก่อยู่ไอ้เดือนละสองร้อยเขาทุกเดือนน่ะ
อ๋อเดี๋ยวผมเอาเงินสดของผมให้ก็ได้ ไม่เลยหรอก เดี๋ยวผมเอาให้ส่วนตัว
ถ้าไม่มีใช่ก็ไปเอานั่นเลยเนาะ
โอ้ครับใช่กัน
เออ
อ่าเดี๋ยวผมจะไปแล้วเนี่ยส่วนเออดูดูแลดูแลหมาดีเด้อครับผมเอออย่าไปต้มมันกินเด้อไม่มีข้าวก็อย่าไปต้มหมากินเด้อ
เออไปดิลูกเออเออ เออเออเออบ่เป็นหยังดอกลูก เออ เออ
เออกินกิน
ให้ให้กินข้าวสุกเลยเนาะ
เออกินสุกเลยอย่าไปกินเด้อเพราะว่าปล่อยมันเดินเล่นดีกว่าเนี่ยทำบาปมันด้วย
เออปล่อยมันเดินเล่นมันกินอิ่มแล้ว
นู่นน่ะเห็นไหม